ตอนนี้มีเม็ดทรงไม่อาอาร์คทรงอาร์คสีที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบ่เลยสภาพยังดี
ใช
Preview.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับทรายแล้วก็
แล้วก็น้องกวางนะคะ
วันนี้เราอยากดูว่าอ่าเราจะรีวิวรถอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปไปดูกัน
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Suzuki ciaz นะคะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดสอง GL Plus ค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่า ตัวนี้จะได้เป็นกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมเนาะ แล้วก็โลโก้ Suzuki เด่นชัดเลยนะคะ แล้วก็ได้สเกิร์ตรอบคัน อ่า ตัว GL Plus เนี่ยจะได้สเกิร์ตรอบคันจากโรง่งาน
ใช
ตัวไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบไฮโดรเจนเนาะ สีใสๆปิ๊งๆอย่างนี้เลย
อ่า โอเค แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราพาดูโครงสร้างไหม
อ่าได้
โอเค
ค่ะมาเดี๋ยวเราดูในส่วนของหัวใจหลักๆสำคัญของรถคันนี้กันเลย ก็จะเป็นในส่วนขอ่งเครื่องยนต์
ใช
ตัวนี้ก็คือจะเป็นรอยจากโรงงานเลยนะคะจุด
ใช่รอยอาร์คนี้ก็คือถ้าเกิดเรียบไปอ่ะก็คือรถโดนมาถูกไหม
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้มีเม็ดทรงไม่อ่าอาร์คทรงอาร์คสีที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบ่เลย
ใช
สภาพยังดี แม้กระทั่งน็อตดูเรายังไม่มีการแกะหรือว่าไม่มีการโดนชน
ใช่ค่ะ
ถ้าโดนชนมา มันจะจิกไม่ได้เนาะใช
ใช่ค่ะ
่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ผ่านการตรวจสอบสภาพรถยนต์มาแล้วนะคะ มีใบตรวจสอบให้เนาะ มีใบรับประกันให้เรียบร้อย
ใช่ หัวใจหลักของรถมือสองเราสามารถสังเกตได้จากจุดพวกนี้เลย
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน
อ่า
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในแล้วนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานเลยนะ ระบายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ จะได้เป็นจอทัชสกรีนจาก Kenwood นะคะ ตัวนี้ได้มาจากโรงงานเลยเนาะ ส่วนแอร์นี่ก็จะเป็นมือปรับ ก็เป็นแบบ manual นะคะ ใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะคะ
จอนี่เชื่อมต่อ iPod ได้ใช่ไหมนะกวางเนาะ
ใช่
อ่า มีกล้องถอยหลังด้วย
ใช่ค่ะ มีกล้องถอยหลัง เชื่อมต่อพวกอ่าอะไรอะไรนะ Spotify พวก Apple CarPlay อ่า
อ่า ใช่ แต่ตัวนี้เราจะยังไม่ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
อ่า
ก็ไม่เป็นไรเนาะก็
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเองเสริมเอง <laughs> ตัวนี้ไมล์เท่าไหร่กวาง
ใช่เสริมเองก็ได้ คันนี้มาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง
โห ถือว่ายังน้อยเนาะ เพราะว่ารถปียี่สิบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช
ก็เฉลี่ยปีละประมาณหมื่นกว่าโลนะคะ
่
เพราะว่าปีนี้ก็ปียี่สิบสอง
เออ
อ่าเพราะว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ
นั่งสบายปะ
นั่งสบายเลยแหละ
ติดปะไม่ติดเลยเนาะ
ไม่ติดนี่ขนาดกวางสูงเกือบร้อยเจ็ดสิบนะ ก็คือยังแบบชิลๆเลย
โดยรวมแล้วก็คือกว้างมาก
ใช
เหมาะ
่
คือเป็นรถเล็ก รถอีโคคาร์ที่แบบว่าสบายเหมาะสมกับการขนของหรือขนคนเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะ ออกต่างจังหวัดก็ชิวๆเลย
เออ
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อ่า ประหยัดน้ำมันได้เกียร์ ซี วี ที ด้วยค่ะ ออกตัวอาจจะไม่ได้ปื๊ดป๊าดแต่ว่าเร่งรอบปลายๆแล้วก็คือตอบโจทย์ก็คือดี
ใช่
อ่า
สำหรับคนที่มองหารถที่แบบว่าเป็นอีโคคาร์ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ก็แนะนำเป็นคันนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่า GL Plus เขาเพิ่มหน้าจอเพิ่มอะไรมาให้ เพิ่มสเกิ่
ใช
ร์ตให้ใช่
สเกิร์ตรอบคันหน้าจอ ก็คือโอเคตอบโจทย์
เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่า
ได้ค่ะไป
ดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังจะยังไม่เหมือน อาร์ เอส เนาะ อาร์ เอส เขาจะมีแอร์หลังด้านนี้เนาะ แต่ส่วนซ้ายแล้วกวางปรับเบาะสุดแล้วเนาะ
อันนี้คือปรับเบาะสุดแล้วแอร์เป็นไงข้างหลัง
โอ้ คือก็ยังโอเคเลยยังเย็นปกติเลย และอย่างคือทรายก็สูงเกือบร้อยเจ็ดสิบอ้วนด้วย <laughs> ก็ยังคือนั่งสบายไม่ติดเข่าไม่ชนไม่อะไรเลย อีกอย่างมีนี่ด้วยที่วางแก้ว
โอ้ เลิศ
คือเหมือนรถแบบรถแคมรี่รถที่แบบมีคลาสขึ้นไปเลยอ่ะ
ใช่
ใช่เหมาะกับการขนมากอะไรมากคือนั่งสบายโดยรวมคือโอเคเลยนะ มีลำโพงคู่หลังด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
Airbag E B อ่า Airbag ABS ครบเลยเนาะเรื่องความปลอดภัยก็คือยังโอเค
ใช่
ใช่
จริงๆคือโอเคเลยเนาะคือราคาที่อยู่ประมาณสามแสนกว่า
ใช่ลดราคาสามสามแสนกว่าผ่อนประมาณหกพันอะไรอย่างเงี้ยด้วยระบบที่รถเขาให้มามันก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละ
อืม ใช่
ใช่
โดยรวมแล้วโครงสร้างก็ยังโอเค คือเป็นรถมือสองที่คุ้มมากเอาจริงๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่า
โอเคปะ
ปะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านท้ายของรถกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Suzuki อ่า Ciaz จี แอล Plus นะคะชัดเจนเลย
ใช่ ตรงนี้เอ๊ะแอบเห็น
แอบเห็น
ถ้าเป็นปกติ จี แอล ปกติจะไม่มีเนาะ
ใช
ตัว่นี้ได้เป็นเหมือน อาร์ เอส เลย เป็นชุดแต่งสเกิร์ตเนาะ
ใช่ค่ะ ชุดแต่งสเกิร์ตจากโรงงานเลย ตัวนี้ก็มี่ไฟทับทิมด้านหลัง
ใช
สอง จุดนะคะ
ใช่
อ่า มีกล้องถอย
อ่ามีไฟเบรกดวงที่สามมีอะไรครบปกติเลย
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
กวางเข้าไปนอนได้ปะ
โอ้ ได้นะ เอาจริงอ่ะ มันกว้างมากเลยนะ
ใช่
ใช่ ช่องเก็บสัมภาระ
นี่
จริงๆ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวชุดปั๊มลมนะคะ
ใช่ เราดูจากสภาพภายในรถยังไม่เคยโดนชน ยังมีรอยอาร์ครอยอะไรอยู่ครบหมดเลย
ใช่ค่ะ
สีแต้มอยู่ครบเลย ก็คือโอเคมากเลยอะช่องเก็บของคือใส่กระเป๋าเดินทางได้สองถึงสามใบ ให้กวางให้กวางเข้าไปนอนยังนอนได้เลย
<laughs> นอนได้นะ เอาจริงๆ
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดพี่ๆดูรถตรงเนี้ยที่เรารีวิวอยู่ไม่ชัดเจนก็เข้ามาดูที่ร้านได้เลยเนาะ มาเจอกวางกับทรายด้วยได้มาทำค่วามรู้จักมาแนะนำกันนะคะ
ใช
อ่า
แอบเห็นตรงนี้มันเป็นสีเทามุกปะเนาะเทามุกเมื่อกี้เห็นเรืองแสงมาแสงแดดแรงๆ
อ่า โดนแดดเมื่อกี้
ใช่ อ่า ครั้งนี้ถ้าเกิดลูก อ่า ลูกพี่ <laughs> พี่พี่สนใจรถ สามารถทัก inbox มาที่ J Motor Trade หรือว่า add Line at sign J Motor
ค่ะ ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง
ศูนย์
ฮะ ไม่ใช่
อ่ะ
ศูนย์สอง ศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือว่าจะโทรสายด่วนมาที่กวางได้เลย ศูนย์เก้าสอง สี่สองเก้า สี่ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ถ้าจำเบอร์กวางไม่ได้โทรหาทรายเลย ศูนย์แปดเจ็ด สี่แปดสาม หก ห้าห้าห้า
โอ้โห
ทางนี้ทรายกับกวางก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกดติดอ่ะ <laughs> กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณสถานที่อาลาซานเอเวนิว
ค่ะ ใช
ที่ให้เราเข้ามาถ่ายรีวิวรถกัน
่ อ่า
เนาะ ได้ค่ะ
นี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจมอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก เจ มอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ